สวัสดีครับ เจอผมอีกเช่นเคยนะครับ กับกับเกม Cookie Run นะครับที่ ที่เอ่อพูดพูดผิดผิดถูกๆนะ เพราะว่า ไอเนี่ยเวลาไอดูตัวอัดนะเพราะว่ามันเล่นไปกี่นาทีแล้วนะ มัน มันตัวมันจางนะครับ ตัวเล่นมันจางมากนะครับ ก็มีคุกกี้มาใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน ลืมบอกนะครับอันนี้ต้องพูดก่อนแต่ที่แรกนะครับ ว่าไม่ได้เล่น ว่าไม่ได้เล่นมาหลายวันนะครับ คือที่ไม่ได้หลายวันเพราะผมหยุด หยุดไปฟาร์ม Guardian Tale นะครับ หลายคนอาจจะดูคลิปนี้แล้วบอกว่าฟาร์มเหมือนกันเหรอ ฟาร์มนะฟาร์มเกมฟาร์มตัวนี้ครับ ตัว ทีมความมืดนะ มันต้องใช้ธาตุมืดนะครับ ธาตุมืดในการผ่านด่านนะไม่งั้นมันจะตีไม่เข้านะไม่งั้นมันจะตียากนะครับ ต้องทำให้ทีมมี พลังโจมตีหมื่นขึ้นนะครับ ประมาณหมื่น หมื่นสองหมื่นสามก็น่าจะผ่านแล้วนะครับ ก็กำลังกำลังปั้นอยู่นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับมี มีของมาใหม่ครับไดอารี่นะครับ พอเราทำภารกิจตามนี้นะครับ ตามที่มันบอกนี่อย่างนี้นะครับ อย่างเช่น break break out นะครับ วิ่งหนึ่งครั้งนะครับ โดย เอ่อไม่รวมการวิ่งอีก ไม่รวมการวิ่งอีกครั้ง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะวิ่ง วิ่งทีเดียวนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งแต่ละ อย่างเช่นจบจบคุกกี้ตัวนึงแล้วก็นับเป็นหนึ่งครั้งคิดผมคิดว่าน่าอย่างนั้นนะ ก็จะได้ถ้าเขาครบสามอันก็จะได้เพชรนะครับ อันนี้ก็จะได้ อ่า รูปบาใส่ลุงแล้วก็อันนี้ ในละสัปดาห์ก็ทำตามนี้นะครับ เราก็จะได้ ได้เปิดกล่องฟรีนะครับ เปิดกล่องเลือกตัวฟรีหนึ่งกล่องนะครับ เป็น เลือกตัวหมายว่ามันสามารถเลือกตัวเอ่อ epic ได้นะว่าเป็นตัวไหนนะครับ ว่าเราจะสามารถเลือกตัวไหนได้นะครับ แล้วก็ เอ่อสองทีแล้วยังไม่ได้เลยเลย กิจกรรมมาใหม่นะครับ นี่ครับวิ่งไป วิ่งไปด้วยกัน วิ่งไปด้วยกันในเกเออวิ่งไปด้วยกันในกิจกรรม ชวนเพื่อนนะครับต้องขออภัยที่อ่านถูกอ่านผิดนะครับ เพราะผมอ่าน อ่านออกเสียงไม่ค่อยคล่องนะครับ ไม่ถนัดในการเอาอ่านออกเสียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเรา นะครับ mentor mentor อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ แต่อันนี้คือชวนเพื่อนมาเล่นมาวิ่งด้วยกันนะครับ แต่ผมก็จะไม่เล่นนะครับเพราะว่า ไม่รู้มันเล่นยังไงนะบางทีเราเชิญมาแล้วเพื่อนไม่เล่นเข้าขากับเราก็ จบนะหรือเราเล่นไม่เข้าขาเขาเล่นเราเราเล่นไม่เข้าเล่นไม่เข้าขาเขาก็จบเหมือนกันนะครับ ผมขอผมขอไม่เล่นนะครับผมขออนุญาตไม่เล่นนะครับ แล้วก็สมบัติมาใหม่นะครับ อันนี้คือกิจกรรมสมบัตินะครับถ้าเราทำภารกิจเราเราก็จะได้ ได้เอ่อเริ่มแรกเราจะทำภารกิจให้ผ่านก่อนนะครับแล้วเราก็จะได้สมบัตินี้มานะครับสมบัติชิ้นนี้มานะครับเนี่ย ผมผ่านไปแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะมันก็มีบอกนะว่าให้ทำอะไรมั่งนะ นะครับ เอ่อ สมบัติเอ่อสมบัติมีชื่อว่าอะไรเอ่ยไม่ได้อ่านนะครับ อ๋อรองเท้าตัวตลกนะครับก็จะเป็น มันผมอ่านมาแล้วนะมันจะ มันจะให้สามสิบเอ้ยมันจะไม่ใช่สามสิบ มันจะให้มาสาม สาม stack นะครับพอกดครบสามพอกดครบสาม stack แล้วมันก็จะได้คะแนนนะแต่ละ stack จะได้คะแนนนะครับ นี่ก็จะเป็นด่านใหม่นะครับ นี่จะเป็นด่านใหม่พอเราพอเราเล่นตามแต้มกำหนดเราเราเราเล่นเราวิ่งตามแต้มกำหนดแล้วเราจะได้ของรางวัลนะครับ นี่ครับตามนี้นะครับ ก็ด่านก็จะเป็น นี่ครับจะมีคุกกี้ตัวนี้มาให้เล่นนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นครับผมเลยไม่ได้อัพมากนะครับ เกรฟฟูดนะครับตัวนี้นะครับ เกรฟฟูดยังไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นนะครับ แล้วก็ อ่า บีรูทนะครับตอนนี้นะครับ ยังไม่มีสมบัตินะครับ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ไปไปลงการเล่นเทลนะครับอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ติด ก็ยังก็กำลังฟาร์มอยู่นะฟาร์มเรื่อยๆนะครับก็ เดี๋ยวถ้าเกิดฟาร์มเสร็จแล้วก็จะได้เล่นก็จะลงคลิปให้เลยนะครับ ถ้าฟาร์มพอที่จะผ่านด่านได้ผมก็จะลงคลิปให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว คุกกี้ธนูคุกกี้รถเอ้ยคุกกี้ธนูสายลมนะบางตัวมันเขียนรถบางบางตัวก็ไม่ได้เขียนรถนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ยากมากนะครับ ผงเวทมนต์ใช้ไม่ได้นะครับ potion เวทมนต์อัพเร็วใช้ไม่ได้นะครับ ต้อง ซื้อเอานะครับเดี๋ยวขอเล่นตัวนี้ก่อนนะครับ โอ้นี่ก็ห้านาทีแล้วนะครับ กดไปหนึ่งทีนะมันก็จะมีบอกนะว่าใช้อะไรมั่งนะครับแต่ผมไม่ใช้อันนี้นะมันได้ยากมากนะครับตลับตลับไพ่นะครับ ได้ยากมาก ถามว่าได้ยากไงคือมันต้องครบคู่นะครับพอครบคู่แล้วมันจะได้คะแนนนะ นะครับถ้าเกิดไม่ได้ถ้าเกิดไม่ครบคู่ก็ไม่ได้คะแนน อันนี้คือมันจะเหยียบลูกบอลนะครับ พอเราเหยียบกระโดดลูกบอลแล้วแล้วเราจะได้คะแนนสูงๆนะครับเราต้องกระโดดให้ให้ลงให้ลง ลงลูกบอลนะครับ แต่เมื่อกี้ก็เป็นสมบัตินะครับเป็นสมบัติแล้วทุกครั้งที่เรากระโดดเราจะได้นี่นะครับ เราจะได้เอ่อเยลลี่มานะครับ เอ้ยไม่ใช่เยลลี่มันคือไอศครีมนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า เอ่อคุกกี้รสไอศครีมเนี่ยมายากลนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ให้ดูนะครับ ความสามารถเพจคือ ความสามารถเพจคือนี่นะครับคอยเก็บ คอยเก็บลูกอมเอ้ยคอยเก็บเอ่อไอศครีมนะครับ แล้วเราจะได้คะแนนนะครับถ้าเราเราเก็บ ถ้าเราเก็บนะครับเราก็จะได้คะแนนขึ้นนะครับระหว่างเรา เอ่อยังไงเดียวผมพูดไม่ถูกกันนะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกรอบนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกทีนะครับ แต่ตัวนี้ แต่ตัวตัวคุกกี้นะครับคือ มันจะมีไอศครีมให้สามสีนะครับ เอ่อสีแดงนี่คืออะไรวะ สีแดงอ๋อสีแดงทำให้พลังลดนะครับพลังลดช้านะครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินสีฟ้าผมไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่าสีเดียวเนี่ยประมาณนี้สีเงินสีสีฟ้าเนี่ยประมาณนี้นะครับมันจะ มันจะเพิ่มเพิ่มหลอดมันจะเพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มเลือดเป็นหลอดสีฟ้าชั่วคราวนะครับ แล้วก็ เอ่อ สีเหลืองนี่อ๋อ สีเหลืองความเร็วจะเพิ่มขึ้นทีละนิดนะครับ จะค่อยๆความเร็วความเร็วจะค่อยๆขึ้นนะครับ เห็นไหมครับมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แต่มันจะขึ้นนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็น bonus time bonus time ก็จะง่ายหน่อยนะตัวนี้นะครับ โอ้ยพลาด วิธีกระโดดให้ลงจังหวะนะครับ ให้ให้ดูตรงทางซ้ายมือนะครับ ถ้ามันขึ้นเป็นสีถ้ามันขึ้นเป็นสีสีนะครับให้กระโดดนะให้กดกระโดด ให้กดกระโดดหนึ่งทีแล้วมันจะถึงลูกบอลพอดีเลยนะครับ มันก็จะได้คะแนนเยอะนะครับ เอ้ยเสียว ก็จะประมาณนี้นะครับ เต็มที่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดู เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนี้ก่อนนะครับความสามารถของเพจนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้วยไอศครีมมายากลเนี่ยนะครับเอ่อมันบอกว่า เมื่อถึงเวลากำหนด ถ้วยที่ว่างเปล่าจะเต็มไปด้วยไอศครีมเม็ด และ พุ่งไปข้างหน้า ในในระยะ ในในระยะเวลาที่กำหนด เพื่อผลิตเยลลี่ไอศครีม เม็ดต่างเม็ดสีต่างๆ เมื่อเก็บเยลลี่ไอศครีม สีต่างๆ ก็จะก็จะได้รับคะแนนและเหรียญ และถ้วยก็จะสลับมาว่างเปล่า อีกครั้ง ยิ่งเลเวลสูง ขึ้นคะแนนเยลลี่ไอศครีมเม็ด ขออภัยนะ ยิ่งเลเวลสูงขึ้น ยิ่งเลเวลสูงขึ้น ขออภัยที่รอบนะครับ ยิ่งเลเวลสูงขึ้นคะแนนเยลลี่ไอศครีมเม็ดสีต่างๆก็ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ต้องขออภัยนะครับพูดผิดพูดถูกนะครับ อย่างที่บอกไปนะผมไม่ถนัดในการอ่านอ่านออกเสียงนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับสีเหลืองวิ่งเร็วสีแดงพลังรถช้านะครับแล้วก็สีน้ำเออสีเดี๋ยวขออนุญาตสีฟ้านะครับ ผมเป็นคนที่แยกสีฟ้าสีน้ำเงินไม่ถูกไม่ออกนะครับ เพราะมันมองเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็นี่นะประมาณนี้นะครับ ก็ เหลืออีกอย่างนึงนะครับคุกกี้สายลมนะครับบอกว่ามัน หาจากไหนนะครับมันมันสุ่มไม่ได้นะครับก็ต้องหาจากตรงนี้นะครับ นี่นะครับใช้เหรียญทองนี่นะครับซื้อนะครับ เหรียญทองซื้อนะครับ แล้วก็ วิ่ง breakout นะครับ วิ่ง breakout เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะผมจำไม่ได้ว่าต้องวิ่งอันไหนนะครับ ต้องดูที่เรารางวัลนะครับวิ่งวิ่งอันนี้นะครับวิ่งหลักนะครับมันจะได้ ได้ตามนี้นะครับ ได้แค่อันเดียวนะครับ ได้แค่ชิ้นส่วนแค่ชิ้นเดียวนะครับมันเลย เลยอันนี้นะอัพยากมากนะครับตัวพวกนี้นะครับ แล้วก็ ไอ้พวกนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะมันก็เป็นกิจกรรมที่เคยเล่นให้ดูแล้วนะ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็การเล่นเทลก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบนะครับจนกว่าจะ หมื่นสองหมื่นสามเหมือนที่บอกต้นคลิปนะครับ ก็ อดใจรอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาเกมมาลงเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดฟาร์มเสร็จแล้วผมก็จะให้ลงทันทีเลยนะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ